เอาล่ะ มาเล่นเกมที่ใช้สมองกันบ้างนะฮะ <coughs> เกมนี้นะ เกมนี้ผมว่าเนี่ย เกมนี้แหละเล่นง่ายสุดละ โคตรง่าย เนี่ยผมเพิ่งไปฝึกเล่นทั้งหมด 12 เหรียญเนาะ มันไม่ได้เป็นด่านนะ อย่าไปคิดนะว่าเป็นด่านนะ ใครอยากโหลดเกมนี้ก็ ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายนะ แล้วก็ที่คอมเมนต์นะ คลิปนู้นผมลืมใส่คอมเมนต์ไว้ด้วย ใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้วย ด่าน ไอเกมสี่เหลี่ยมนั่น พูดถึงเกมสี่เหลี่ยม เดี๋ยวผมโหลดเกมวงกลมมาบ้าง มาด้วยดีกว่า เนาะ ฝึกมาแล้วเกมนี้ งั้นมาดูกันเลยว่าผมจะผ่านหรือไม่ผ่าน เอา วางมั่วอีกแล้วกู ชิดโด 12 บาทไม่อยากใช้เปลืองอะ ค่อยใช้แล้วกัน จังหวะนี้เล่นมั่วๆ เอาโง่ๆ ไปก่อน อ่าฮะ โอเค จึ๊บจึ๊บ ชึบ ชึบ อ่าฮะ โอเค วางอันนี้ตรงนี้ วางอันนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เดี๋ยวได้ไปเลย ได้เลย ได้ ได้ โอเค จัดมา วาง วางไปนะ โอเค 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 ชึบ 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 เออ เออ เอาวางตรงไหนดี อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ โอเค เกมนี้ใช้ความคิดนะเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่ละ ใช้ความคิดในการเล่นมากกว่า ฝั่งตรงนี้ไม่ค่อย <laughs> วางได้นะ วางได้แต่ชั้นบนบน วางได้แค่ข้างบน อ่าฮะ โอเค วางข้างล่างได้ละ แล้วก็วางข้างบนต่อ ก็ อ่ะ วางมั่วอีกแล้วไม่ได้สังเกตอีก โอ้ my gosh อีกแล้ว ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ เออ อันนี้ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ อันนี้ก็ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ เอากัน อันนี้ตรงนี้ โอเค นี่ นี่ โอเค นี่ อ่าฮะ เย้ ต่อกันเลย เออ เอาวางตรงนี้กัน อันนี้ เออ นี่เนี่ย นี่แน่ วางไปเลย จึ๊บ จึ๊บ อ่ะฮะ นี่ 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 โอ้ไปกัน โอเค 13 บาทแล้วฮะ ตอนนี้ โอเค โอเค วาง good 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 ไม่ต้อง good ขนาดนี้ก็ได้ นี่แน่ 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 วางอีกกับก่อสร้าง เหมือนกับก่อสร้างสิ่งอะไรบางอย่างแปลกประหลาดอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นชั้นๆแล้วก็ค่อยทับถมด้วยดินไป ดิน ดิน ที่ดินต่อ อ้าว เหมือนกับสร้างอะไรไม่รู้อะแล้วพอต่อดินเป็นแถวออกเป็นกำแพงเสร็จแล้วก็ทำการทุบทิ้ง เมื่อทุบได้มากกว่าสองก็มันจะกุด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 ให้นั่นแหละกูดอีกแล้ว กูดอีกแล้ว พอได้แค่อันเดียวไม่กูดขึ้นมาโห นี่แน่ นี่แน่ เออฮะ นี่แน่ จึ๊บ ตั้ง เยี่ยมอ่ะฮะ วางไป วางไป โอเค ตรงนี้ด้วยฮะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ อันนี้ก็ด้วย โอเค กูดอีกแล้ว กูดอย่างเดียวเลย ตัวนี้ก็พูดได้แต่กูดใช่ไหมกูดเอามังกุด โอเค โอเค เยี่ยม ตั้ง โอเค อย่างนี้ก็ได้อ่ะฮะ อันนี้ไป เดี๋ยวผมโหลดเกมไอตัววงกลมนั่นมาเล่นบ้างดีกว่า ที่จริงผมผ่านไปแล้วนะ ผมผ่านไปแล้ว 2-3 รอบเนาะ บางทีก็เลิกเล่นบ้าง เข้าไปในถังขยะเลยไป โอเค ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้แล้วก็มาใส่ โอเค ตรงนี้ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้กัน ตรงนี้ก็ด้วย แล้วก็ใส่ตรงนี้ ไปแล้ว ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ไปด้วย ตรงนี้ละกัน ตรงส่วนตรงนี้ฮะ วางไป โอเค ตรงนี้ก็วางไปตรงนี้ อันนี้ใส่ในถังขยะ ไปอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ตรง เอ้า วางมั่วอีกแล้ว วางมั่วอีกแล้ว กลูวางมั่วอีกแล้ว วางมั่ว วางมั่วอีกแล้ว อ่ะฮะ นี่ นี่ ใส่ตรงนี้ โอเค อ่าฮะ โอเค เยี่ยม อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ลงถังขยะเลยไป เอาอันนี้ก็ นี่ นี่มาใส่แทน เอาอันนี้ไปตั้งไว้ตรงนี้ละกัน เอาอันนี้ออกมา ตั้งตรงนี้ เอาอันนี้ตั้งตรงนี้ อันนี้ ดูอันนี้ก่อน ดูนี่ก่อน โอเค นี่ก่อนแล้วกัน นี่ก็ได้ โอ้โห เช็ดโด ลงถังขยะไป อือฮึ ลงถังขยะแล้วก็ รีออกมาใช้ใหม่ นี่เน่อ่ะฮะ เอาออกมาใช้ใหม่ นี่เน่ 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 แทง ใส่ไป ตั้ง ได้แล้ว เย่ 16 บาทเปลี่ยนหมุนสักหน่อยดีกว่า นี่หมุนได้นะ ความพิเศษของเกมนี้ หมุนได้ ผมสบายเลย ใช้ความคิดได้แม่นขึ้น อ้าว โอ้ เชียด แต่ตรงไหนได้อีกบ้างไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูแล้วก็ลองคิดดูว่าจะใส่แบบไหนได้บ้าง แต่เดี๋ยวมันจะหมดเงินอีก 1 2 3 4 1 2 3แต่ว่าตรงนั้นมันก็ไม่ได้อะดิ ตรงนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน ระวังแบบนั้นก็ไม่ได้แฮะ อืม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  อืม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  รู้สึกว่าจะวางแบบไหนไม่ได้เลยนะฮะท่านผู้ชม รู้สึกว่า ใช่ฮะ รู้สึกว่าจะต้องแพ้อย่างเดียวแหละ มันคือทางเลือกเดียว ทางเลือกเดียว เดียว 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 พอผมคิดไปหมดแล้วมันก็ไม่ได้ ก็วางสักที่หนึ่งให้แพ้ไปเลยเอาไป ยอมแพ้ เออ ตายตายไป ขี้เกียจดูโฆษณาพวกพังนะพวกนี้แหละ แต่เบิ้งน่าเบื่อไปซะ มาริโอ ตืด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 เออผมก็อยากเล่นแบบนี้นะ เนี่ย อันที่ผมใฝ่ฝันอยู่ แบบเนี้ย ผมอยากเล่นนะแบบนี้ บล็อกปริศนา เราไปลองกดดูซิติดตั้ง ไหนดูสิ เออไม่ Wi-Fi อีก ไม่มี Wi-Fi อีก โอ้แล้วค้างอีก ชิบหายแล้วไง โอเค ตึ้ง ตึ้ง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  ตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง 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 ตึ้ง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  ตึ้ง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  รู้สึกว่าผมจะไม่เจอเลยนะเนี่ย ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง ลูกบอลกระเด้งแดง ลูกบอลกระเด้งแดง คือเกมอะไรวะเนี่ย มันคืออีกแบบหนึ่งเหรอ ไม่อะมันไม่น่าใช่อีกแบบหนึ่ง เพราะที่กูเห็นมันไม่ใช่แบบแน่ อะไรนะ เกมวงกลมสีแดงมันมาแล้ว นี่ไง Red Ball 4 Ball 4 3 3 2 1มันไม่รู้อยู่ไหนนะแต่ผมไม่รู้นะ ผู้สร้างผู้สร้างผู้สร้างไม่มีชื่อให้ผู้สร้างด้วย กดเข้ามาเลื่อนเลื่อนอย่างรวดเร็ว ไม่มีนะชื่อผู้สร้าง เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะแชร์แชร์แชร์ แชร์แชร์แชร์ไปอะเกี่ยวกับเกมนี้ ไหนดูสิ จำหน่ายเมื่อ 24 ตุลาคม 2557 โอ้เกมเก่าแล้ว เริ่มเก่าแล้ว อัปเดตเมื่อ โอ้โห อัปเดตตอนที่ 63 อยู่ปี 63 อยู่ อัปเดตเมื่อ 8 กรกฎาคม 2563 เวอร์ชัน 1.4.21 โอเค การดาวน์โหลดมากกว่า เดี๋ยวหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน100 ล้าน ครั้ง โอ้โห ขนาดการดาวน์โหลด 52.34 MB โอเค ระบบปฏิบัติการที่ต้องการอันที่ต้องใช้ โอเค การซื้อในแอปมันเคยใช้เงินด้วยเหรอ80 บาทเอง ต่อการตัวรายการเลือกให้บริการโดย โอเค เวอร์ชันเอากูรู้แล้วเนี่ย มันทำซ้ำแต่มันเขียนซ้ำแต่อะไรใหม่ ภาษาไทยเนาะ กระโดดและโจมตี กลับผ่าน ไม่เข้าใจ อ่านแล้วไม่เข้าใจยัง6%อยู่อีกอะ ในคลิปของผมนะ ผมจะถ่ายคลิปเกมใช้สมองมั่ง เกมน่ารักน่ารักบ้าง เกมผจญภัยบ้าง เกมแนวการต่อสู้บ้างเนาะ เกมแนว เกมนี้ผมน่าจะโหลดมาบ้างนะ ผมก็เคยโหลดนะ ผมจะสอนทำ Easter egg เลย มี Easter egg หลายแบบตัวเล็กตัวใหญ่ blah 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 เยอะไปหมด Easter egg มีคนกลายเป็น Among Us ก็มี แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจเห็น Among Us เดี๋ยวตามหลอกหลอนเหมือนกับคาร์ลอส VVM อีก ตอนนี้เขาหลอนกับ Among Us มาก เจอคลิปอะไรก็ Among Us Among Us Among Us ไปหมด โอ้ Among Us ตามหลอกหลอน ตามหลอกหลอนไปชั่วนิรันดร โอ้ เกมแนว horror เดี๋ยวผมจะไม่เอาก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกม horror ที่ผมชอบเลยตอนนี้ เมื่อกี้ระหว่างรอโหลดเนาะผมเลื่อนมาเจอ Red Ball 3 พอดีเลย Oh my god Red Ball 3 Jump for Love อ่ะฮะ ตอนนี้ผมเล่นข้างนอกเนาะ นี่เดินเร็วมาก พอเล่นข้างนอกอะจะใช้ Wi-Fi ธรรมชาติแน่เลย โอ้โห ดูแป๊บเดียว 95%ละ ผมว่าผมจบไว้แค่นี้ก่อนนะฮะนะ แล้วก็ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะฮะ มันนานเกินไปละ เดี๋ยวมันไม่อัปโหลดเนาะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ